หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
18 มกราคม 2564 ครับ
คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ
วันนี้ตลาดเซ็ตเป็นไงลูกตลาดเซ็ตบวก 4.24 นะครับอยู่ที่ 1676.87 ครับแนวรับเลื่อนขึ้นมาเป็น 1650.21 ครับแนวต้าน 1682.71 เตรียมตัวขึ้น 1,700 เนาะ
ค่ะ
ก็ลุ้นว่าจะไม่มีปัจจัยเสี่ยงนะครับกลับไป Time Frame 15 นาทีตามรูปแบบของหุ้นซิ่งดีฤทัยนะครับวันนี้ หุ้นสแกนเราถือว่าเดินทางค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ฝากขอบคุณเพื่อนๆหลายๆท่านที่ให้คอมเมนต์มาในช่องด้วยนะครับ
ค่ะ
เราก็จะพยายามปรับปรุงตัวให้หุ้นมีการพัฒนาขึ้นนะครับสำหรับห้องของเราตัวที่1ครับกันกุล
กันกุลราคา 6 บาท 15 สตางค์ วันนี้บวก 40 สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับกันกุลดันขึ้นมาก่อนนะที่5.95 บาทเนาะแล้วก็จากนั้นก็หล่นลงไปตรงนี้น่าจะเป็นแนวรับสำคัญนะตรงนี้5.80 บาทนะครับแล้วก็ไซด์เวย์สะสม เดินทางขึ้นไปสูงสุดที่6.20 บาทแล้วหล่นลงมาปิดที่6.15 บาทดูตรงนี้นะครับจะเห็นว่าขึ้นแล้วก็ทิ้งไส้ตรงนี้ ขึ้นยังไม่สุดแล้วก็ยังไม่ทิ้งไส้ด้วยใช่ไหม
ใช่
ก็ฝากเพื่อนดูนะครับแล้วก็ volume แท่ง volume เข้าถือว่าเยอะเป็นแท่งสีเขียวอ่อนเขียวแก่แล้วก็ขึ้นไปสีน้ำเงินด้วยนะครับก็น่าลุ้นว่าจะไปต่อไหมนะครับสำหรับกันกุลเพราะว่าตรงนี้ก็คือเตรียมเบรกเลยนะเตรียมเบรกไปดูราย1นาทีของกันกุลครับจะเห็นว่ามีแท่งเขียวใหญ่เข้าเก็บแต่ว่าสลับกับแท่งแดง3แท่งสุดท้ายตรงนี้ทำให้กันกุลปิดเขียวครับ
กันกุลเป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายไฟฟ้า ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่
2,000
2,343 ล้านบาทค่ะ
แนวรับ5.98 บาทสตางค์แนวต้าน6.20 บาทครับถ้าทะลุ ตรงนี้ได้นะถ้าทะลุ6.20 บาทได้นะกันกุลจะเป็น all time high ครับ ตัวต่อไป Jazz
แจ๊ส ราคา 4 บาท 8 สตางค์ วันนี้บวก 30 สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งไหนเนาะแท่งนี้ครับ แล้วแจ๊สก็เริ่มเดินทางขึ้นไปเลยนะครับไปสะสมอยู่ที่4บาท6สตางค์รอบแรกแล้วก็ดันกลับขึ้นไปปิดที่4บาท8สตางค์ไม่หล่นด้วยนะครับแล้วก็ดูแท่งเข้าเก็บถือว่าน่าลุ้น ไปดูราย1นาทีจะเห็นว่ามีแท่งเขียวทยอยเข้าเก็บทำให้ แจ๊สปิดโดดด้วยนะ
แจ๊สเป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศและสื่อสารโทรคมนาคม ภาพรวมบริษัทขาดทุนแต่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 1,269 ล้านบาทค่ะ
แนวรับ3บาท92 สตางค์แนวต้าน all time high ครับ ถ้าในช่วงนี้นะ ในช่วงของปีนี้ก็จะเป็น all time high แต่ว่าจะมีแนวต้านเดิมของเขาในปีก่อนนู้น ก็คือ4บาท18 สตางค์ครับ
แต่ว่าแจ๊สติด Cash Balance T1 จะหลุด Cash Balance วันที่ 28 มกราคมค่ะ
แล้วก็มีข่าวแจ๊สเขาออกมาปฏิเสธข่าวที่ว่าร่วมทุนกับ TTTBB ด้วยนะ เขาออกมาชี้แจงนะครับ โดยบริษัท Jasmine International นะครับ ออกมาปฏิเสธข่าวที่ไปร่วมทุนนะครับ กับบริษัท Advanced Info Service นะ
ค่ะ
อันนี้เป็นข่าวจาก Set Trade ด้วยนะครับ ตัวแนวรับพูดยัง
พูดแล้วค่ะ
ตัวต่อไป JSP
JSP ราคา 90 สตางค์ วันนี้บวก 8 สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับ JSP เริ่มเดินทางแล้วก็ พุ่งเลยครับ ดันขึ้นไปสูงสุดที่ 96 สตางค์แล้วก็ทิ้งไส้ลงมายาว เล่นแบบนี้ก็เสี่ยงติดแคทนะสำหรับพ่อนะ แล้วก็มาสะสมครับ หล่นลงมาเก็บที่ตรงนี้ 86 สตางค์ตรงนี้น่าจะเป็นแนวรับสำคัญเพราะว่าหล่นลงมา 2 ครั้งแล้วไม่หลุดนะครับ แล้วก็ไซเวย์สะสมไปปิดที่ 90 สตางค์ไปดูราย 1 นาทีของ JSP จะเห็นว่ามีแท่งเขียวสลับกับแท่งแดง แต่ว่าแท่งสุดท้ายตรงนี้ทำให้ JSP ปิดไม่สวยนะครับ
JSP เป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 641 ล้านบาทค่ะ
แต่ว่า JSP นี่ติดสแกนเราเมื่อวานด้วยใช่ไหม
ใช่
ก็ยินดีกับเพื่อนในกลุ่มกับเพื่อนที่เป็น FC ติดตามที่ ด้วยทุกคนนะครับ แนวรับผู้เลี้ยง
อย่าง
82 สตางค์แนวต้าน 96 สตางค์ครับ ถ้าทะลุตรงนี้ 96 ได้นะครับ JSP จะเป็น all time high ตัวต่อไป NCL
NCL ราคา 4 บาท 20 สตางค์ วันนี้บวก 14 สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับ แล้ว NCL ก็ดันขึ้นไปเลย สูงสุดที่4บาท28 สตางค์แล้วก็ทิ้งไส้ลงมาที่4บาท12 สตางค์จากนั้นก็ดันกลับขึ้นไปสะสมเพื่อยืนระยะตรงนี้ให้ได้นะครับสำหรับ NCL แล้วก็แท่งเข้าเก็บถือว่าเดินลงจากภูเขาด้วยนะตรงนี้นะแล้วก็แท่งสีน้ำเงินไม่มีเจ้าเข้านะครับ ไปดูราย1นาทีจะเห็นว่ามีแท่งแดงขายออกสลับกับแท่งเขียวแต่ว่าแท่งสุดท้ายนี่ถือว่าโดนเทค่อนข้างหนักครับ
NCL เป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับให้บริการขนส่งโลจิสติกส์ครบวงจร ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี Value รายเดย์อยู่ที่ 351 ล้านบาทค่ะ
แนวรับ4บาท8สตางค์แนวต้าน4บาท28สตางค์ครับถ้าทะลุได้จะเป็น4บาท38สตางค์สำหรับ NCL แต่ว่าตรงนี้น่าจะพักตัวก่อนนะ
ค่ะ
พักแป๊บหนึ่งแล้วก็เพราะเราพักไม่เราไม่หลุดด้วยนะ พักเราไม่หลุดแล้วก็สะสมเตรียมตัวไปต่อด้วยนะครับสำหรับ NCL แนวรับ
พูดแล้ว
พูดแล้วใช่ไหมตัวต่อไป วิน
วิน ราคา 1 บาท 57 สตางค์ วันนี้บวก 17 สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับแล้ววินก็เริ่มเดินทางไซด์เวย์สะสมนะครับ รอบแรก1บาท56แล้วทิ้งลงมาที่1บาท45นะครับจากนั้นท้ายตลาดโดดขึ้นไปอีกนะครับที่1บาท57ถือว่า เงินทุนไหลเข้าตรงนี้เลยนะครับเป็นเจ้าเลยสำหรับวินนะครับไปดูราย1นาทีจะเห็นว่าเวลาเท่าไหร่นี่ลูก 16:21 นาทีเป็นต้นไปนะ ตรงนี้ แท่งเข้าเก็บ เป็นเงินทุนไหลเข้าเลยทีเดียว ทำให้วินปิดโดดด้วยนะครับ
วิน เป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับให้เช่าอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี Value รายเดย์อยู่ที่ 278 ล้านบาทค่ะ
แนวรับ1บาท52สตางค์แนวต้านออทำหายครับสำหรับวินตัวต่อไป โช
โช ราคา 1 บาท 13 สตางค์ วันนี้บวก 10 สตางค์ค่ะ
ตัวนี้เหมือนติดสแกนเราด้วยนะใช่ไหม
วันไหน
อ๋อมันเป็นหุ้นเตรียมหลุด cash balance พ่อคุยกับน้องอุ่นใจ โอเค เปิดตลาด แท่งไหนล่ะหล่นก่อนนะครับ ตรงนี้เปิดตลาดมาแล้วก็หล่นลงมาล่างสุดที่1บาท2สตางค์จากนั้นก็ไซด์เวย์สะสมนะครับ1บาท2สตางค์ตรงนี้น่าจะเป็นแนวรับสำคัญนะเพราะว่าไม่หล่นตรงนี้1บาท3นะ แล้วก็มาดันตัวขึ้นไปช่วงท้ายตลาดถือว่าปิดโดดนะครับสำหรับโชว์แล้วก็เงินทุนไหลเข้าเลยครับดูแท่งสีน้ำเงินเป็นหลักนะ อยู่ที่1บาท13สตางค์ไปดูราย1นาทีจะเห็นว่ามีแท่งเขียวตั้งแต่เวลาเท่าไหร่ลูก6นาฬิกา
16:18 น.
เป็นต้นไปนะครับตรงนี้แท่งเข้าเก็บล้วนๆนะครับก็ลุ้นว่าโชหรือว่า ชอ ทวีพับบิกคัมพานีตรงนี้นะครับปิดโดดด้วยนะครับแล้วก็ลุ้นว่าจะไปต่อแถมก็ลุ้นเสี่ยงติด
ติด Cash Balance ด้วย
ที ขึ้น T2 ด้วยไม่งั้นก็ขยายนะ
พีที่สอง ค่ะ
เพราะว่าถ้าซิ่งแบบนี้ก็เสี่ยงเหมือนกันนะครับแนวรับ ลูกพูดข้อมูลเขาหรือยัง
โชเป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับวิศวกรรมทางยานยนต์เพื่อการพาณิชย์ ภาพรวมบริษัทขาดทุนแต่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 266 ล้านบาทค่ะ
แนวรับ1บาท7สตางค์แนวต้าน1บาท17สตางค์ครับถ้าทะลุได้จะเป็น1บาท24สตางค์สำหรับ
สำหรับโชจะหลุด
โชโอเค
Cash Balance วันที่ 21 มกราคมค่ะ
จะหลุดไหมล่ะเพราะว่า <laughs> เหมือนวันนี้ที่เราพูดหุ้นตัวไหนที่มันโมโนใช่ไหม
อาจจะไปต่อก็ได้ โมโน
ขึ้น T2 เรียบร้อยตัวต่อไป แซม
แซม ราคา 1 บาท 34 สตางค์ วันนี้บวก 11 สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับแล้วก็แซมก็ดันตัวขึ้นไปสูงสุดที่1บาท36นะครับแล้วก็หล่นลงมาที่1บาท29ดันกลับขึ้นไปไซด์เวย์สะสมแล้วก็ถือว่าปิดโดดด้วยนะสำหรับแซมนะ
ค่ะ
แล้วก็แซมก็ติดสแกนเราเมื่อวานด้วยนะครับก็ยินดีกับเพื่อนแล้วก็ FC ด้วยนะครับ ไปดูราย1นาทีจะเห็นว่ามีแท่งเขียวสลับกับแท่งแดงแต่ว่าตรงนี้เวลาเท่าไหร่ลูก 16:24 นาทีเป็นต้นไปนะครับเงินทุนไหลเข้าตรงนี้ต้องไปดูค่า
24
value เขาว่าเท่าไหร่ปิดโดดด้วยนะครับสำหรับแซม
แซมเป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายท่อเหล็ก ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล
หุ้นเหล็ก
มี value รายได้อยู่ที่ 161 ล้านบาทค่ะ
แนวรับ1บาท29สตางค์แนวต้านจะมีแนวต้านบางๆอยู่ที่1บาท36นะครับถ้าทะลุได้จะเป็น1บาท42สตางค์สำหรับแซม ตัวต่อไป VL
VL ราคา 1 บาท 94 สตางค์ วันนี้บวก 8 สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับต่อจากเมื่อวานเลยนะอันนี้9โมง ดันขึ้นไปรอบแรกที่190รอบ2ที่195ครับแล้วก็หล่นลงมาสะสมแล้วก็กลับขึ้นไปปิดโดดด้วยนะสำหรับ BL นะครับ ก็ดูแท่งเข้าเก็บตรงนี้ก็เงินทุนไหลเข้าเลยทีเดียวไปดูราย1นาทีครับจะเห็นว่า มีแท่งเขียวใหญ่เข้าเก็บสลับกับแท่งแดงขายออกแต่ว่าแท่งสุดท้ายตรงนี้ทำให้ VL ปิดเขียวครับ
VL เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับให้บริการขนส่งผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียม ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 133 ล้านบาทค่ะ
แนวรับ1บาท84สตางค์แนวต้าน2บาท9สตางค์ครับถ้าทะลุได้จะเป็น2บาท26สตางค์สำหรับ VL ตัวต่อไป ปาโก้
ปาโก้ ราคา 3 บาท 18 สตางค์ วันนี้บวก 14 สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้นะครับแล้วก็หล่นก่อนนะตรงนี้แนวรับสำคัญแน่นอน3บาท4สตางค์แล้วก็เริ่มเดินทางขึ้นไปนะครับสูงสุดที่3บาท22แล้วก็หล่นลงมาต่ำที่1บาท15แล้วกลับขึ้นไปปิดที่1บาท18ครับสำหรับปาโก้ไปดูราย1นาทีจะเห็นว่ามีแท่งแดงทยอยขายออกแต่ว่าแท่งสุดท้ายซื้อเข้าตรงนี้พ่อมองว่าปาโก้น่าจะไซด์เวย์สะสมเพื่อยืนระยะให้ได้นะครับเพราะว่าน่าจะมาเป็นรอบของเขาแล้ว
ค่ะ ปาโก้เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายชิ้นส่วนเครื่องปรับอากาศรถยนต์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี Value รายได้อยู่ที่ 93 ล้านบาทค่ะ
แนวถือว่าไม่เยอะเนาะ
ค่ะ
แนวรับ3บาท12สตางค์แนวต้าน3บาท22สตางค์ครับถ้าทะลุได้จะเป็น3บาท32สตางค์สำหรับปาโก้นะ ตัวต่อไป K
เค ราคา 2 บาท 54 สตางค์ วันนี้บวก 28 สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับแล้วก็ดันขึ้นไปเลยเดินทางขึ้นไปสูงสุดแนวต้านสำคัญนะตรงนี้นะ2บาท54ครับแล้วก็ปิดที่2บาท54นี่แหละไซด์เวย์ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นแท่งเข้าเก็บเหมือนจะเดินลงมาแล้วก็ดันกลับขึ้นไปไปดูราย1นาที จะเห็นว่าตรงนี้เวลา 16:25 น.เป็นต้นไปครับมีแท่งทยอยเข้าเก็บถือว่าเงินทุนไหลเข้าไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าทยอยเข้าไปสะสมเหมือนเมาเนาะ
ค่ะ
ปิดเขียวเลยนะครับปิดโดดด้วยไปดู รายหนึ่ง
เค เป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจงานแสดงสินค้าและนิทรรศการ ภาพรวมบริษัทขาดทุนแต่มีปันผล มี Value รายได้อยู่ที่ 49 ล้านบาทค่ะ
แนวรับ2บาท41สตางค์แนวต้าน2บาท58ครับถ้าทะลุ2บาท58ได้เป็น all time high นะสำหรับ K แต่ว่า
เคติด Cash Balance T1 จะหลุด Cash Balance วันที่ 18 กุมภาพันธ์ค่ะ
เหมือนเขามี warrant ด้วยใช่ไหม
เค Warrant 1ค่ะ
จ้ะโอเค ตัวต่อไปตัวสุดท้ายของหุ้นสามัญนะครับก็คือหุ้นชนเพดานก็คือโมโนสุดยอดเลย
โมโน ราคา 2 บาท 66 สตางค์ วันนี้บวก 60 สตางค์ค่ะ
วันนี้โมโนติดสแกนเราด้วยเมื่อวานเนาะใช่ไหมลูก
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็เดินทางขึ้นไปเลยก็ ถ้าเราสแกนกันก็จะมีกลุ่มที่แบบชนเพดานอย่างรอบที่แล้วก็จะเป็น U อะไรนะ
UOBKH
ครับเปิดตลาดแท่งนี้ครับแล้วก็ โมโนเดินทางขึ้นไปเลยสูงสุดปิดเช้าหรือปิดบ่ายเนี่ย
ปิดบ่าย
ปิดบ่ายก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่นะครับที่2บาท66นะครับตรงนี้ แล้ว
โมโน เป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจภาพยนตร์และซีรีส์ ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายเดย์อยู่ที่ 918 ล้านบาทค่ะ
แนวรับ2บาท51สตางค์แนวต้าน all time high นะครับแต่ว่ามันมีแนวต้านเดิมของปีก่อนของเขาอยู่ที่3บาท
44
44นะครับเอ้ยไม่ใช่สิเขาเปิด ceiling ใหม่ ใช่ไหมเขาเปิด
ใช่ค่ะ
ceiling ใหม่ไปที่เท่าไหร่นะ
3บาท44 สตางค์ค่ะ
แล้วก็เขาติดยกระดับติด cash balance
T2
จะหลุดวันที่เท่าไหร่
จะหลุดวันที่ 7 กุมภาพันธ์ค่ะ
โอเค ต่อไปเป็นหุ้น warrant ครับติดสแกน3ตัวความจริง4ตัวนะ
ใช่ค่ะ
ครับตัวที่1ก็คือ VL Warrant 1
VL Warrant 1 ราคา 1บาท23 สตางค์ วันนี้บวก 8 สตางค์ค่ะ
ตัวนี้ต้องไปดูหุ้นสามัญเขาด้วยนะเพราะว่าตัวนี้วิ่งตามหุ้นสามัญ นะคะ
ค่ะ
เปิดตลาด
หุ้นสามัญเขาก็ติดของเรานี่
เอาเหรอเอาติดทั้งแม่ทั้งลูกเหรอ
ใช่ค่ะ
อ้าวพอ มัวแล้วพอโอเคเปิดตลาดแท่งนี้ครับแล้วก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่1บาท25สตางค์จากนั้นก็หล่นลงมาเก็บของที่1บาท16แล้วก็ไซด์เวย์สะสมขึ้นไปปิดเขียวด้วยนะครับสำหรับ VL Warrant 1ไปดูราย1นาทีจะเห็นว่ามีแท่งเข้าเก็บตรงนี้แต่ว่าเทขายออกแต่ว่าแท่งสุดท้ายตรงนี้ทำให้ VL Warrant 1ปิดเขียวครับ
VL Warrant 1 มี value รายเดย์อยู่ที่ 41 ล้านบาทค่ะ
ตามสไตล์หุ้น Warrant เนาะ
ค่ะ
แนวรับ1บาท15สตางค์แนวต้าน1บาท30สตางค์ครับสำหรับ VL Warrant 1ตัวต่อไป ฟึบ BC Warrant 1
BC Warrant 1 ราคา 83 สตางค์ วันนี้บวก 6 สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับยัง sideway สะสมเป็น sideway up นะแล้วก็เริ่มมาดีดตัวช่วงนี้ช่วงเวลา 11 นาฬิกานะครับ ขึ้นไปสูงสุดที่92สตางค์จากนั้นก็หล่นลงมาสะสมด้านล่างอยู่ที่80สตางค์แล้วดันกลับขึ้นไปปิดที่83สตางค์ ไปดูราย1นาทีจะเห็นว่ามีแท่งเขียวสลับกับแท่งแดงแต่ว่าตรงนี้ 16:16 น.เป็นต้นไปนะครับมีแต่แท่งเขียวเข้าเก็บทำให้ BC Warrant 1เนี่ยปิดเขียวด้วยครับแต่ว่าส่วนตัวพ่อมองว่า BC กับไปดูหุ้นสามัญก็ด้วยนะ
ค่ะ
BC กับ BC Warrant 1น่าจะพยายามยืนระยะตรงนี้ให้ได้ก่อนแต่ว่าเหมือน 2-3 วันก่อนเขามีข่าวด้วยนะก็ฝากเพื่อนไปหาข่าวด้วยนะครับสำหรับใครที่ติดอยู่หรือว่าใครที่พร้อมจะดู ข้อมูลของ BC Warrant 1ครับ
BC Warrant 1 มี Value ราย day อยู่ที่ 26 ล้านบาทค่ะ
แนวรับ 78 สตางค์แนวต้าน 88 สตางค์ครับ ถ้าทะลุได้จะเป็น 93 สตางค์ใช่ไหมพ่อมองไม่ค่อยเห็นนะ
ใช่ค่ะ
ตัวสุดท้ายครับก็คือเวฟ Warrant 2ตัวนี้ฝากไปดูแม่เขาด้วยนะ
เวฟ Warrant 2 ราคา 60 สตางค์ วันนี้บวก 6 สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับ แล้วก็ sideway up ขึ้นไปสูงสุดที่ 61 สตางค์แล้วก็ลงมาปิดที่ 60 สตางค์ดูแท่งเข้าเก็บตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับ เป็นหุ้นเราพูดเล่นกันในกลุ่มไลน์ก็คือหุ้นว้าเวนะครับสไตล์พี่โชค ก็เทขายออกตรงนี้แต่ว่าช่วงท้ายตลาดตรงนี้ครับ เวลา 16:22 น.ทำให้เวฟ Warrant 2ปิดเขียวนั้นด้วยนะครับ ถือว่าปิดโดดนะ แต่ว่าไม่เยอะเท่าไหร่
เวฟ Warrant 2 มี Value ราย day อยู่ที่ 12 ล้านบาทค่ะ
แนวรับ 54 สตางค์แนวต้าน 63 สตางค์ครับ ถ้าทะลุได้จะเป็นเท่าไหร่ลูก 68 สตางค์
68สตางค์ แต่ว่ามีหุ้น Warrant ติดสแกนเรา 1 ตัว แต่ว่าที่ไม่ได้เอาลงเพราะว่าเขาบวกเยอะเกิน
ก็คือ
ก็คือ Inset Warrant 1 ค่ะ
เหรอครับ
ค่ะ
แล้วไอ้อีกตัวหนึ่งที่พ่อเห็น
Planet Planet ไม่ใช่ Inset Planet
Planet Warrant 1แต่ว่า Inset มันมี Big Lot ป่ะ พอเห็นแวบๆมีข่าวอะไรไหมครับ
มีข่าว Big Lot 3 ตัวก็คือ TFG จำนวน 151 ล้านบาทค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ OTO 28 ล้านบาท OTO Warrant 1 24 ล้านบาทค่ะ แล้วก็มีข่าวหุ้นติด Cash Balance 2 ตัว ตัวแรกก็คือ Ditto ขยาย Cash Balance T1 ไปเป็นวันที่
7ใช่ไหมแต่ว่าโมโนเราพูดไปแล้วใช่ไหมที่เป็นขึ้น
7 กุมภาพันธ์ค่ะ ใช่ค่ะ
T2 เนาะ
ค่ะ
แล้วก็เสี่ยงซิ่งต่อด้วยนะครับสำหรับโมโนก็ฝากเพื่อนพิจารณาหาข้อมูลด้วยนะครับแล้วก็ท่านใดที่สงสัยก็ส่งข้อความมาสอบถามได้ที่ช่องของเราก็คือหุ้นซิ่งดีฤทัยแล้วก็โชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ